พีระมิดขั้นบันไดของฟาโรห์โจเซอร์ที่ซัคคาราสร้างในราชวงศ์ที่ 3 นู่นเลยครับ พีระมิดนี้นี่ถือเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆ จากเดิมที่เป็นแค่สุสานใต้ดินเรียกว่ามาสตาบาเนี่ย ก็กลายมาเป็นโครงสร้างหินที่ซ้อนๆกันสูงขึ้นไป ถือเป็นเหมือนห้องทดลองสถาปัตยกรรมขนาดยักษ์แห่งแรกเลยก็ว่าได้
แล้วใครคะที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังความพยายามครั้งสำคัญที่เมดุมอันนี้
คนที่ริเริ่มโครงการที่เมดุมก็คือฟาโรห์สเนเฟรูครับ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ที่ 4 ซึ่งราชวงศ์นี้แหละครับ คือยุคทองของการสร้างพีระมิดเลย ฟาโรห์สเนเฟรูเนี่ยทรงเป็นผู้ปกครองที่แบบว่ามีความทะเยอทะยานสูงมาก แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนารูปแบบพีระมิด จนคนยกย่องให้เป็นราชาแห่งการทดลองพีระมิดเลยนะครับ เพราะว่าพระองค์ไม่ได้หยุดแค่ที่เมดุมที่เดียว
ใช่เลยค่ะ พระองค์นี่คือคนเดียวกับที่สร้างพีระมิดใหญ่ ๆ อีกสองแห่งที่ดาชัวใช่ไหมคะ คือมีพีระมิดเบ